Challenge ใหม่ Spotting the Hidden หาชอนซูให้เจอ ใครเจอแล้วคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่าง อย่าโกงนะ นี่คือภาพแรก และนี่คือภาพที่สอง นี่คือภาพสุดท้าย ใครถูกหมดขอแสดงความยินดีด้วย แต่ของจริงอ่ะมันเริ่มจากนี้ วันนี้รับบทเป็นผู้หาขอวอร์มหมัดแป๊บ และนี่คือเกมซ่อนแอบ บอกเลยสายตาผมไม่มีพลาด ไม่ใช่ ไม่ใช่อีก ออกมาเดี๋ยวนี้ จริงๆไม่อยากใช้เรดาร์เลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอ เอ้ยเดินออกมาแล้ว ไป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  ขอดักขอดัก นี่แน่สามสิบวิสุดท้ายเบิกเนตร จะไปไหนแล้วไม่ยอดยาหยีมานี่มา โอ้โห วนจังเลย โอเคล่วง เฮ้ยเหลือห้าวิเฮ้ยคนสุดท้ายเฮ้ยไม่ทันแล้ว